สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับ Dream service mdf วันนี้ เราจะมาให้ที่ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการหาจำนวนเฟืองขับโซ่ราวลิ้นของ Honda Wave ร้อย หรืออาจจะเป็นรุ่นอื่นๆในวิธีนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับรุ่นอื่นๆได้ วิธีการหาจำนวนเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ นี่ครับ เฟืองขับนะ เฟืองขับโซ่ราวลิ้นมาดูกันว่ามันจะมีวิธีการหาอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องไปเอาตัวเฟืองขับโซ่ราวลิ้นนะที่อยู่กับแคมนะครับ เฟืองโซ่ราวลิ้นที่อยู่กับแคมมาก่อน แล้วเรามาทำการนับว่าเฟืองตัวนี้มันจะมีกี่เฟือง ก่อนที่เราจะหาตัวนี้ได้เราต้องรู้จักจำนวนเฟืองของเฟืองขับโซ่ราวลิ้นที่อยู่ในแคมก่อนนะครับ ว่ามันมีกี่เฟือง มานับกันเลยนะฮะ ให้เราเริ่มนับจากฝั่งไหนก็ได้นะ ตอนนี้ผมจะเริ่มนับจาก เริ่มนับจากฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสอง เมื่อเรารู้แล้วว่าเฟืองโซ่ราวลิ้นที่อยู่ตรงเพลาลูกเบี้ยวมันมีสามสิบสอง แล้วเอา แล้วเราก็เอาสามสิบสองไปหารสอง พอเราเอาสามสิบสองไปหารสองปุ๊บ มันก็จะได้จำนวนเฟืองโซ่ราวลิ้น จำนวนเฟืองขับโซ่ราวลิ้นที่อยู่บนเพลาข้อเหวี่ยง ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้มันมีสามสิบสองก็เอาสามสิบสองหารสองจะได้สิบหก สิบหกบวกสิบหกเป็นสามสิบสองเพราะฉะนั้นเฟืองที่อยู่ตรงเพลาข้อเหวี่ยงมันต้องมีสิบหกเฟืองนะครับ มันต้องมีสิบหกเฟือง เดี๋ยวเราจะมานับให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ หามุมก่อนนะครับ หามุมก่อน นี่ เริ่มนับจากตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ มันก็จะเท่ากับ สิบหก ฟันนะครับ นี่คือวิธีการหา จำนวน เฟืองขับโซ่ราวลิ้นที่อยู่เพลาข้อเหวี่ยงของเวฟร้อย รุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ นี่คือวิธีการหาอย่างง่ายๆ สูตรบ้านๆนะครับ รู้จักเฟืองตัวนี้ปุ๊บว่ามันมีกี่เฟืองแล้วไปหารสอง เราก็จะได้จำนวนที่ต้องใช้ จำนวนฟันเฟืองขับโซ่ราวลิ้นที่ต้องใช้คือ สิบหก ฟันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้หลักและวิธีการของมันง่ายๆนะครับ ตามสไตล์ช่างบ้านๆ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามชมคลิปต่อไป คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ